คลุกวงใน อินไซด์ข่าว
ในรายการสนธิทอล์กบอกว่าวันที่สองธันวาคม จะไปพบคุณแพทองธารไปยื่นหนังสือถึงแพทองธารนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมกับนายปานเทพพัวพงษ์พันธ์
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของประเด็น MOU ไทยกัมพูชา สองห้าสี่สี่ แล้วก็จะขอให้ตอบอะไรให้ตรงไปตรงมา ต้องชี้แจงให้ชัดๆ และก็ต้องให้เชิญคุณสนธิไปฟังและไปตอบโต้ด้วยใช่ไหมครับ จะชี้แจงฝ่ายเดียวไม่ได้ใช่ไหมฮะ เรื่องนี้จะไปยังไงหรือยังไงฮะ ต้องให้คุณนพรัตน์อธิบายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังของเราสักนิดหนึ่งฮะ
เอ่อผมที่ผมรู้แน่ๆก็คงจะ พาประชาชนไปด้วยนะ แต่ไม่ใช่เป็นการลักษณะเดินขบวนนะ คือเป็นการแสดงพลัง
อืม
พลังที่ทำให้เห็นว่า เอ่อประเด็นของเรื่องของการ เอ่อเจรจา เอ่อพื้นที่ทับซ้อนพื้นที่ เอ่อทางทะเลในบริเวณเกาะกูดเนี่ยนะ มันต้องทำอย่างเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมือง เป็นหลัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะร่วมไปกับคุณสนธิ แต่ไม่ใช่เป็นการชุมนุม พักค้างไม่ไม่เสร็จไม่ไม่ไม่กลับบ้านนะ <laughs> นี่มันคงไม่ใช่นะ <laughs> ก็เป็นการแสดงพลังให้ ให้ทางรัฐบาลได้เห็นความสำคัญของว่าเรื่องนี้เนี่ย ประชาชนเขาวิตกกังวล ว่า เราจะเสียเปรียบทางประเทศเพื่อนบ้าน นะถ้ายังใช้ MOU สี่สิบสี่ เป็นเครื่องมือในการ เจรจาเรื่องของการ ที่จะแบ่งพื้นที่ทางทะเลเนี่ยมันจะ เอาทะเลของบริเวณตรงเกาะกูดเนี่ยไปด้วยนะอาจจะเหลือแต่เกาะอาจจะถูกฮุบไปทั้งเกาะหรืออย่างไรนะถ้า ยังมีการใช้ MOU สี่สิบสี่ ต่อไป นะทางฝ่าย ของคุณสุทธิก็น่าจะมีประเด็นตรงนี้นะฮะเป็น ข้อเรียกร้องให้รัฐบาลได้ ชี้แจงหรือถ้าจะดีที่สุดก็เป็นการ ยกเลิก MOU สี่สิบสี่ ไปเลยนะเพราะเห็นว่ามันสุ่มเสี่ยง ที่จะทำให้ ประเทศไทยเนี่ยเสียดินแดนในบริเวณตรงนั้นไป ก็รูปแบบก็คือ น่าจะเป็น The Open เนี่ยคือเปิดเปิดกว้าง ให้ใครอยากไปด้วยก็ไปนะฮะ
ครับ
ไปใครอยากไปด้วยก็ไปนะครับ ส่วนรายละเอียด
อืม
เป็นเวลาอะไรเท่าไหร่นะฮะรูปแบบของขบวนจะเป็นอย่างไรเนี่ย ตอนนี้ก็ ยังไม่น่าจะกำหนดรูปแบบนะครับยังไม่น่าจะกำหนดรูปแบบเพียงแต่ว่า
อืม
เอ่อคงจะไม่ได้ไปเฉพาะคุณสนธิ คุณปานเทพนะ กับคนที่ ร่วมคณะนะเพียงสี่ห้าคนคงไม่ใช่นะ คงจะเปิดให้ประชาชนร่วมเดินทาง ไปถึง ทำเนียบนายกรัฐมนตรีนะยื่นให้นายกรัฐมนตรีด้วย นะครับส่วนที่รัฐบาลจะเปิดรับให้มีการ เจรจาพูดคุยนะทำความ เข้าใจกันในเรื่องเดียวกันอย่างไรเนี่ย นะครับแล้วรัฐบาลมีท่าทีอย่างไรเนี่ย ก็คงต้องเป็นฝ่ายรัฐบาลที่จะต้อง คิดหาวิธีการนะ นะฮะ คือผมฟังดูแล้วก็คุณสนธิก็บอกว่า ให้ใช้สถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์ สาธารณะนะ เอ่อมา มาว่ากล่าวกันนะฮะว่าใครเห็นอย่างไรนะครับ ใครเห็นว่าอันตรายใครเห็นว่าไม่อันตรายแล้วมีเหตุผลอย่างไง นะฮะ อย่างนี้มากกว่านะฮะก็คงไปยื่นแล้วก็ เพียงแต่ให้สัมภาษณ์ชี้แจงถ้านายกจะพูดคุยด้วยก็ผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะ นะเพราะเขาก็ไปแบบสันติ
ครับ
นะฮะ อืม
ซึ่งไม่จำเป็นต้องเจอตัวนายก แต่ถ้านายกจะเจอก็ ก็ก็เจอได้
ก็ดี
อย่างงั้นหรือเปล่า?
ก็น่า ครับครับ ก็ถ้าเขานายกไม่ยอมเจอหรือนายกมีอะไรไม่ได้อยู่ก็ คงต้องมีตัวแทนที่ดีพอสมควรที่ มีศักดิ์ศรีเป็นตัวแทนของนายกมารับเรื่องใหญ่อย่างนี้จากคุณสนธิ นะ
ครับ
เพื่อให้บรรยากาศมันจะเดินหน้าไปด้วยดี ถ้าหากว่าพิจารณาจาก หนังสือแล้วนะเปิดเวที พูดคุยกันจะเป็นที่ไหนก็ตามจะเป็น ทีวีสาธารณะที่ ถ่ายทอดสดนะฮะให้ประชาชนได้รับฟังกันอย่างทั่วถึง หรือจะเป็นตรงไหนก็ได้นะฮะที่มันมีการ พูดคุยกันนะฮะ ในประเด็นเนื้อหาตรงนี้อย่าง อิสระ นะฮะ เปิดกว้าง ก็เป็นเรื่องที่ว่าผมว่ามันก็ควรจะทำนะ คือมันไม่รู้ว่า สี่สี่ มันไอ้ MOU สี่สี่ สี่สี่เนี่ยมัน มันเป็นอันตรายถึงขั้นไหนอันตรายหรือไม่นะ รัฐบาลก็ควรชี้แจงและฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็จะได้ตอบโต้ไปนะวันนั้นไม่ใช่พูดคนละที หรือพูดกันไปคนละเรื่อง
ประมาณว่ามาดีเบตกันว่างั้นเถอะ
เออดีเบตกันไปนะฮะก็ให้ประชาชนได้รับฟังด้วย
อา อืม
ครับ
จะได้ฟังความสองด้านชัด
ครับ
ๆ อืม ครับ อ่า อันนี้ก็หลายคนก็จับตาว่าจะเป็นจุดขับเคลื่อน ที่เขาเรียกว่าจะลงถนนกันหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
อืม
ก็อย่าเพิ่งไปมองว่าลงถนนหรือไม่ลงถนน ตอนนี้ก็คือค่อยๆดูกันไป อาจจะลงอาจจะไม่ลง
อืม มันมัน มันอยู่ที่ท่าทีของรัฐบาล ผมว่านะ
อืม
อยู่ที่ท่าทีของรัฐบาลว่าจะคุยกันยาวๆได้ไหมหรือไม่ใช่ว่า ปิดกั้นไม่ให้ประชาชน แสดงออกในเรื่องนี้ ถ้าปิดกั้น มันก็ต้องมีทางต้องต้องมีการทะลุกำแพงไปใช่ไหมฮะ ถ้าคุยกันดีๆมันจะบรรยากาศมันก็ดีมันก็บรรยากาศก็ มันก็ร่วมกันแก้ปัญหานะทุกคนที่เป็นห่วงประเทศชาติก็มีสิทธิ์มีเสียงนะฮะตามรัฐธรรมนูญมีสิทธิ์รับรองให้สิทธิ์รับรองด้วย นะฮะ แต่ถ้ารัฐบาลเนี่ยมัดมือชกแบบ เอ่อไม่ยอมรับฟังอะไรเลยนะฮะ เอ่อก็ผมว่ามันก็จะ กลายเป็นเรื่องที่บานปลายไปได้
คลุกวงใน อินไซด์ข่าว